สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะ
เนี่ยในบ้านนี่เนี่ย
หืม
ในบ้านเนี่ยทับเจ้าหอนี่เนี่ย
อ๋อ อยู่ในซอยนี้เหรอคะ
จ้ะเนี่ยหลังบ้านเนี่ย
อยู่หลังบ้านเลย
จ้ะ
คุณป้าเคยมาไหมคะ
เคยที่
มาหลายครั้งแล้ว
มาบ่อย
<laughs> อันนี้มาดูอะไรคะเนี่ย
ไอ้เนี่ยไอ้กันหลายอ่ะ
ของรถคันนี้เหรอคะ
นั่นน่ะสีน้ำเงินน่ะ
อ๋อคันนู้น มาดูกันลายนะคะ
จ้ะ จ้า
นี่นะคะ อืมนะคะ กันลายแบบนี้
จ้ะ
นะคะ
ใหญ่กว่า นี่มันหักหมดเลย เอาไปละ
นี่นะคะ ลูกค้าได้กันลายไปนะ ตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนก็มาหน้าร้านได้นะคะ
จ้า